สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีวีดิ้ง ผ่านทางช่อง YouTube น้อง คิว พี เด็กชายสายบุญและก็ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่ผ่านการพิจารณา จากคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ตีกลับ ให้พิจารณาใหม่ ซึ่งมีหลายสื่อหลายช่อง ได้นำเสนอเรื่องของค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำ เมื่อวานนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ก็ได้โพสต์หัวข้อ ไว้ เรื่องของค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่ผ่านครม.แรงงานรอเกอร์ ค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่ผ่านครม.เป็นการนำเสนอของ ช่องทีวีช่องเจ็ด สี ช่อง เจ็ด เอช ดี แรงงานรอเกอร์ค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่ผ่านครม.พิพัฒน์รัชกิจประการขอถอน อ้างข้อสังเกต ใช้ตัวเลขยุคโควิด สองพันสิบเก้า คิดค่าแรง อาจผิดจากความเป็นจริง เป็นการสื่อสารของช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ นายชัย วัชวงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกมาเปิดเผยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับ ว่าวันนี้ยังไม่มีมติรับทราบ นะครับการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ครม.นะครับตามที่ คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นองค์กรไตรภาคี มีตัวแทนนายจ้างตัวแทนลูกจ้างและภาครัฐฝ่ายละห้าคน มีมติการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ขึ้นอีก สองถึงสิบหก บาท เมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมา ในการนำเสนอข่าวครั้งนี้ได้แจ้งว่าเนื่องจาก พิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีข้อสังเกต ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าการใช้หลักเกณฑ์พิจารณา โดยคำนวณตัวเลขย้อนหลัง ห้า ปีมาเฉลี่ย โดยรวมเอาตัวเลขของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็น ปีที่เศรษฐกิจ ถดถอยอย่างรุนแรง เพราะสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ทำให้ได้ตัวเลขต่ำกว่าความเป็นจริง และก็มองว่า น่าจะ เอาตัวเลขที่ผิดมาตรฐานออกไป พร้อมหาวิธีการคิดคำนวณใหม่ เป็นการสื่อสารของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่สื่อสารไปเมื่อวานนี้ ซึ่งจากการวิเคราะห์ จากการ ที่หลายๆสื่อได้นำเสนอ นะครับน่าจะคาดเดาว่า ค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำ ที่จะประกาศในครั้งนี้ที่จะนำเสนอครม.ในครั้งนี้ ยังไม่ถูกใจนายกรัฐมนตรี ยังไม่ถูกใจ นายกคนที่สามสิบเศรษฐาทวีสินนั่นเอง มันก็เลยจะต้อง นำกลับไปพิจารณาใหม่ ซึ่งนายกเศรษฐา ก็ได้สื่อสารผ่านหลายสื่อเช่นกันบอกว่า ทางกระทรวงแรงงานเองทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการเอง ก็ได้เป็นคนนำเสนอ และก็ได้ถอน การนำเสนอเรื่องของค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้เอง จากการสื่อสารของนายกรัฐมนตรีนะครับเศรษฐาทวีสิน ซึ่งการวิเคราะห์นะครับ นักวิชาการหลายหลายนักวิชาการก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ทำไมนายก มาแทรกแซงเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ใช่หรือไม่ ซึ่งตามกระบวนการตาม นะครับพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ในกรณีที่มี การปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจน ว่า ไม่ อยากให้ นะครับการเมืองเข้ามาแทรกแซง หรือ นะครับเป็นการสรุปของคณะกรรมการไตรภาคี กฎหมายเขียนชัดเจน นะครับ ซึ่งมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิชาการ หลายๆคน นะครับนักวิชาการแรงงานเอง ก็ได้ตั้งข้อสังเกตประมาณนี้ มันเป็นจริงใช่หรือไม่ ก็ต้องคิดวิเคราะห์เอาเอง ทีนี้กลับมาดู นะครับ ช่องนะครับสามสิบหก ก็ได้นำเสนอข่าวเรื่องของค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำ เช่นกัน พาดหัวพาดหัวข้อไว้ ตี กลับค่าแรงขั้นต่ำกลับไปคิดสุดใหม่ กลับไปคิดสุดใหม่นั่นเอง อันนี้เป็นการพาดหัวข้อของ นะครับช่อง ทีวี ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก เอช ดี นั่นเอง ได้พาดหัวข้อไว้ว่านายกเศรษฐาตีกลับค่าแรงขั้นต่ำ ให้ไปทบทวนและคิดสูตรใหม่ เนื่องจากนายกเศรษฐาตรีกับค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำ ให้ไปทำการทบทวนคิดสูตรใหม่ ย้ำสิ่งที่ต้องการไม่ใช่ตัวเลข จำนวนนี้คือ สองถึงสิบหก บาท นั่นก็แปลว่า ตัวเลข การปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ น่าจะสูงขึ้นน่าจะมากกว่านี้ จริงๆหลายสถานประกอบการ ก็ได้มีการ คิดมีการวางแผนเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้าง ครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มี แต่ปรากฏว่าเมื่อวาน นะครับตามที่ หลายๆสื่อได้นำเสนอ นั่นก็หมายความว่านายกรัฐมนตรี ไม่เห็นชอบเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง ตัวเลขในครั้งนี้ใช่หรือไม่ นะครับ แต่ก็มีนักข่าว ถามนายกรัฐมนตรี จากการสัมภาษณ์นายกก็บอกว่า ยังไม่ใช่ตัวเลข นี้ ยังไม่ใช่ตัวเลขนี้ แล้วก็ยังไม่ใช่ตัวเลข สี่ร้อย บาท นายกตอบ กับผู้สื่อข่าวแบบนี้ และก็มีผู้สื่อข่าวหลายคน ถามเข้ามาว่า เป็นคำถามเดียวกัน เดิมการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้จะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้ ที่สำคัญ จะทันหรือไม่ นายกก็บอกว่า ทัน อาจจะ มีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าหรือไม่เกินสองสัปดาห์ อาจจะเป็นวัน ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นไปได้ นายกย้ำว่า ส่วนการขึ้นค่าแรงในครั้งนี้ ทันช่วงปีใหม่ ทันช่วงปีใหม่ นะครับ ซึ่ง ย้ำอีกทีนะครับตอนนี้ ค่าแรงขั้นต่ำที่มีการสื่อสารก่อนหน้านั้น จะมีการปรับ สองถึงสิบหก บาท สูงสุด จังหวัดภูเก็ต สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ต่ำสุด สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปรับขึ้น สอง บาท เท่ากับ สามร้อยสามสิบ บาท แล้วก็กรุงเทพปริมณฑล นะครับจากเดิม สามร้อยห้าสิบสาม บาทปรับขึ้น สิบ บาทเป็น สามร้อยหกสิบสาม บาท หากเป็นเช่นนี้ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แล้ว ตัวเลขนี้ไม่ใช่แล้ว อาจจะมีการปรับ ใกล้ถึง สี่ร้อย บาทก็เป็นไปได้ จังหวัดภูเก็ตอาจจะปรับขึ้น ก็เป็นไปได้ กรุงเทพปริมณฑล อาจจะปรับขึ้นมากกว่า สิบ บาทก็เป็นไปได้ นะครับแต่ ยังไม่ใช่ สี่ร้อย บาทแน่นอน ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้ ตั้งแต่วันนี้ นะครับ หรือสัปดาห์หน้า จะมีการประชุมคณะกรรมการไตรภาคี อีกครั้งหรือไม่ นะครับอาจจะมีการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีสัปดาห์นี้ ถ้ามีการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีสัปดาห์นี้ แล้วก็น่าจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้ แต่หาก ไม่มีการประชุมคณะกรรมการไตรภาคี สัปดาห์นี้ ก็เป็นการประชุมไตรภาคีสัปดาห์หน้า มาปรับตัวเลขกันใหม่ มาปรับสูตรกันใหม่ แล้วก็อาจจะนำเสนอ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมตามที่นายกได้สื่อสารก็เป็นไปได้ ต้องมารอดูกันนะครับว่า สามร้อยเจ็ดสิบ สูงสุดใช่หรือไม่ กรุงเทพปริมณฑล สามร้อยหกสิบสาม ใช่หรือไม่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปรับขึ้น สอง บาท ใช่หรือไม่ เป็น สามร้อยสามสิบ บาท ใช่หรือไม่ อาจจะมีตัวเลขปรับขึ้นมากกว่านี้ ต้องรอดูกันนะครับ นะฮะ ซึ่งผู้ที่ใช้แรงงานรอ เรื่องนี้อยู่ นะครับ สำหรับการสื่อสารวันนี้น่าจะเป็นการวิเคราะห์จากข่าวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการพูดคุยกับท่านผู้ชมได้ฟัง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ